สบายดี มื้อนี้มากับสาวลาวอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้สาวลาวมาบ้านหม่องไข่พี่น้อง แต่ว่าเลยมาว่า เลยมาสิมาทางอันเมืองภูมิแล้ว มาธุระหน่อยหนึ่ง มื้อนี้เข้าบ้านหม่องไข่ก็งามๆ พี่น้อง มาซื้อของ มาซื้อของมาขาย มากับน้องสาว แต่ว่าน้องสาวลงไปซื้อของแล้ว นี่หากมากับลูกสาว ขี่รถซาเล้งคือเก่าพี่น้อง ขี่รถซาเล้งคือเก่า รอลูกสาวอยู่ มาธุระลูกสาวนำ บัดนี้ก็ไปซื้อของนำ มื้อนี้ซาเล้งอยู่พี้ มีแต่ขี่ซาเล้งได้น่ะ รอลูกสาว ถ้าเบิ่ง ลูกสาวกำลังย่างมา นี่ลูกสาวกำลังย่างมาพี่น้อง เพิ่นไปธุระของเพิ่น ไปมาธุระของเพิ่น บัดนี้ก็สิไปซื้อของเลย เพราะว่าน้องสาวลง ฮะ อ้าว มายืมเงินแม่แล้วบัดนี้ อันนี้เพิ่นก็ไปส่งอันนั้น มาเอาเงินนำแม่ ไปจ่ายค่าของเพิ่นบ่ สั่งของนำเขา ผู้สาวน้อย สั่งแต่ของเสริมสวย บัดนี้ก็สิไปซื้อของกันพี่น้อง รอลูกสาวแล้วก็สิไปซื้อของกัน ไปหม่องร้านขายของ ก็ถ้าเบิ่งว่าร้านขายของทั้งลาวเฮาหม่องร้านขายส่งหั้นแหละพี่น้อง ว่ามันสิคือกันกับอัน ถ้าเบิ่งว่า ข้อยก็ยังบ่ได้เข้าไปอันนั้นจักเทื่อดอก อันพัดแต่ไป พัดแต่มา อันว่าร้านขายของอันทางเฮาอะ ว่าร้านขายของทางลาวเฮามันคือกันกับทางไทยบ่นะ ถ้าเบิ่งว่ามันสิมีทุกอย่างคือกันกับทางไทยบ่ เฮาไปเบิ่งกันเลยบัดนี้พี่น้อง ว่ามันสิคือกันกับทางไทยบ่หั้นนะ ว่ามันมีทุกอย่างบ่ อันนี้กับร้านการขายส่งคือกัน เฮามาซื้อแล้วเฮาก็มาขายต่อจั่งซี้นะพี่น้อง เฮาก็มาขายเป็นร้านการขายอันของชำธรรมดาหน้าบ้านเฮาหั้นนะ ร้านค้าธรรมดาหน้าบ้านเฮา น้องสาวขายของ ก็เลยมาซื้อของพี่น้อง ไป เฮาไปเบิ่งกันเลยบัดนี้ว่ามันสิมีของอีหยังแหน่ ว่ามันคือกันบ่ ทุกอย่างเลยพี่น้อง มีซื้อแล้ว เอาตัวนี้มาละ ซื้อของ ซื้อของเต็มรถเลย ซื้อของเต็มรถ ของมีหลายอย่าง มีทุกอย่างเลยทีนี้ มีทุกอย่าง ของร้านขายส่งมีทุกอย่างเลย มีทุกอย่างคือกันกับทางไทยพี่น้อง คือกันหมดเลย ซื้อของแล้วเรียบร้อย โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวลาวคนสวยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดี คลิปหน้าเจอกันใหม่